ทำมาตามความเป็นจริงตามอริยสัจสี่อริยมรรคแปดที่เราพูดบ่อยๆนี่คือรู้ตามอริยสัจสี่จริง
เจ้าค่ะ
นะมีการเปิดประตูไม่ทำแล้วมีการเข้ามาเดินมรรคแล้วมีขึ้นทำขั้นตอน มีการรักษาศีล ใช่ไหม มีการท่องปฏิจจสมุปบาทรู้จักนิวรณ์ห้าการจัดการนิวรณ์ห้าได้แล้ว
อืม เจ้าค่ะ
นะแล้วมารู้ตามเนี่ย จากวิตกแล้ววิจารแล้วปิติแล้วสุขแล้ว
อืมสุขแล้ว
เนี่ยรู้ตามตามอริยสัจสี่อริยมรรคแปดมาเส้นทางมาแบบนี้เลย แล้วถึงจะมาเป็นผู้เพ่ง เพ่งปุ๊บถึงจะเป็นรู้ชัด
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมรู้ชัด รู้ชัดตามความเป็นจริงรู้ทั้งข้างในและข้างนอกเป็นรู้ชัดทราบชัด ใช่ไหมพระองค์ก็จะเน้นรู้ชัดรู้ชัดรู้ชัดแต่ก็มีทราบชัดด้วยไงเมื่อมา
เจ้าค่ะ เมื่อมา
รู้ทั้งภายในและภายนอก ซึ่งคู่กันอยู่ แต่พระองค์ก็จะใช้ เข้าไปอยู่ภายในก็เป็นรู้ชัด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  เห็นไหมใช่ไหมท่านอาจารย์
เจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะ จนกว่าจะเอ่อรู้แจ้งนะ
เข้าใจ แบบเข้าใจทั้งระบบแล้วถึงจะเป็นรู้แจ้งก็คือบรรลุอะไร ไม่ใช่ว่าไม่บรรลุนะต้องบรรลุนะรู้แจ้ง ใช่ไหมท่านอาจารย์
ใช่เจ้าค่ะ รู้แจ้งนี่คือการบรรลุแต่ละ แต่ละ องค์ธรรมนั้น ๆ ๆ ๆ มาเป็นลำดับเจ้าค่ะ
สาธุ ทำไมงั้นก็บรรลุไม่ได้ และความรู้ของพระองค์จึงมีขั้นตอนหมดไม่ใช่อยู่ดี ใครก็ทำได้ใครก็ทำได้ใครก็สอนได้ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทราบชัดของพระองค์ก็มีอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มี
ใช่เจ้าค่ะ
นะเพราะฉะนั้นทราบชัดพระองค์ก็จึงจึงใช้ใน สภาวะ นะครับในการเดินมรรค ที่มีการเคลื่อน สมาธิเคลื่อน นะครับก็คือกายคตาสตินั่นแหละ
เจ้าค่ะ
ในสติปัฏฐานสี่นี่แหละ นั่นถึงจะมารู้ชัดทราบชัด องค์ก็จะใช้คู่กัน นะครับหรือไม่คู่ก็ได้ นะแล้วแต่ นะครับ หรือเป็นการสนทนา องค์ก็ใช้ทราบชัด ก็แล้วแต่แล้วแต่เหตุการณ์นั้นๆนะ
เจ้าค่ะ แล้วแต่สภาวะธรรมนั้น
ไม่ใช่อยู่ดีมาทราบชัดเลยรู้ชัดไม่ใช่รู้ชัดคือใช้ในการเดินมรรคในการเพ่งพินิจสาม
อืม
ให้ รู้ชัด แต่ทราบชัดเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำพูดที่พูด จากภายนอกที่สนทนากัน ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ทราบชัด ต่างๆนะครับถ้ารู้ชัดนี่ก็จะจะมุ่งประเด็นไปเรื่องการเดิน แต่ทราบชัดขององค์นี้ก็จะเหมือนกับคุยสนทนากัน
เจ้าค่ะ
นะครับ เข้าใจไหมอย่างนี้
เข้าใจเจ้าค่ะ หรือไม่ก็ อะ รู้ รู้ชัดมาแล้ว ก็ออกมาสนทนากัน
ก็นั่นคือคือทราบชัดแล้ว
ก็ทราบชัด ทราบชัดมาแล้ว อาเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเวลาใช้คำไงใช้คำก็ ก็จึงทำให้ เอ่อถ้าเป็นภาษาวกของพระองค์ก็จะเข้าใจแต่ถ้าไม่ใช่ภาษาวกปุ๊บก็
ก็
ก็จะใช้คำผิด
ก็จะ
ไม่รู้อันไหน คืออะไร
ไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงถึง หรือ
ใช่เพราะเขาก็ไม่รู้ไง
เอ๊ะทำไมพูดกลับไปกลับมา หรืออะไรอย่างงี้
ใช่ใช่เขาจะเข้าใจคำของพระองค์ผิดหมด ว่า เฮ้ยพระองค์เป็นทฤษฎีหรือเปล่า ปฏิบัติได้จริงหรือเปล่านี่ไง ไม่รู้ตามความเป็นจริง พอไม่รู้ตามความจริงปุ๊บจะไปรู้ชัดในการเพ่งพินิจสามประการไม่ได้เด็ดขาด ใช่ไหมพอเพ่งพินิจไม่ได้คุณจะรู้แจ้งเขาไปได้ไง
อืมเจ้าค่ะ
ไม่มีการบรรลุ พอไม่บรรลุแล้วออกมาแล้วจะมาพูดทราบชัดไม่ได้ ใช่ปะ บรรลุแล้วจะใช้ทราบชัดได้ ใช่ไหมและขนาดนั้นจะบอกว่าทราบชัด ก็ทราบทราบชัดก็ก็ในเมื่อรู้ชัดท่านยังไปไม่ถึงรู้แจ้ง แต่ท่านจะทราบชัดได้
อืม เจ้าค่ะ
เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจเลยเจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
อืมแจ้งก่อน จะรู้ชัดแล้วก็ไปรู้แจ้งพอรู้แจ้งแล้วถึงออกมาอธิบาย ออกมาพูดออกมาคุยกัน ไม่รู้ชัดแล้วถึงมาทราบชัด
เจ้าค่ะ ก็มีทั้ง
แม้แต่บางครั้งพระองค์ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปตัด หรือไม่ได้ไปพูดว่า รู้แจ้งพระองค์ใช้รู้ ทราบชัดรู้ชัดหรือรู้ชัดทราบชัดก็อยู่ที่พระองค์จะใช้
อืม เจ้าค่ะ
ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าผิดนะ ไม่ใช่
คือตรงนี้ต้องผ่านการศึกษาเล่าเรียนใช่เจ้าค่ะ
นะครับก็ก็แล้วแล้วแต่สถานการณ์
ผ่านการ อ่า เล่าเรียน ผ่านการเดินมรรคปฏิบัติ มาแล้ว
ใช่
เจ้าค่ะ
เพราะนั้นจึงจึงมีคำของพระองค์เนี่ยเดี๋ยวมารู้ชัดทราบชัด ทราบสิ้นแล้ว เอ๊ะตกลงมันรู้ชัดหรือมันทราบชัดกันแน่
<chuckles> คือก็เป็นได้ทั้งงามในเบื้องต้น แล้วก็งามในที่สุดด้วยเหมือน กัน
ใช่รู้ชัดหมู่สัตว์ทั้งหลายแหละทราบชัด สิ่งที่พระองค์ทรงตรัส ทราบชัดสิ่งที่พระองค์ทรง อธิบายเงี้ยมัน มันทำให้คนงง คนที่ไม่เข้าใจ ใช่ไหมก็ไม่รู้ว่า มีความหมายใดๆรู้ชัดเฉยๆนี่ก็ยังใช้ไม่ได้เพราะเขาต้องต่อเนื่องไปที่รู้แจ้งใช่ไหมพอรู้แจ้งแล้วถึงจะเกิดญาณเกิดการบรรลุเป็นลำดับลำดับ
เจ้าค่ะ อืม
เกิดอภิญญาตามที่พระองค์ตรัสอย่างเงี้ย ใช่ไหมแต่พระองค์ก็ตัดเรื่องฤทธิ์ออก ตอนนั้นก็จะมารู้ว่าเหตุชาติเป็นการกำเนิดการมาก็คือมารู้เมื่อท่านอาจารย์ทุกวันเนี่ยมารู้อ๋อเหตุเกิดของกรรมเป็นอย่างนี้ เกิดจากการผัสสะถ้าไม่ดับแล้วจะเป็นอย่างไรอันเนี้ย เป็นรู้ชัดแล้วก็ไปทราบชัด ตรงรู้ชัดจะมีคำว่ารู้แจ้งข้างใน
อืมเจ้าค่ะ
ก็คือมัน ถูกไหมถ้าท่านไม่บรรลุท่านจะไม่สัมพันธ์กันได้หมดเลยก็งงหมด
ถูกเจ้าค่ะ จะ จะใช่เจ้าค่ะ จะงงไปหมดเลย
อะไรรู้ชัดอะไรทราบชัด ยิ่งไอ้รู้ตามเนี่ยงงเลยอะไรรู้ตาม
<chuckles>
แล้วต้องไม่ตามอริยสัจสี่อะไรไม่แปลกเพราะเดี๋ยวนี้มีอริยมรรคมีองค์สิบขึ้นมาเอาอะไรกันเนี่ย
อืม มีองค์เก้าองค์ สิบ อีก <chuckles>
มีองค์เก้าองค์สิบมาจากไหน เห็นไหม งั้น ธรรมพระองค์จึงลึกมากนะ
เจ้าค่ะ ก็ต้อง จึงต้อง ท่านจงมาดูเองเถิด <chuckles>
อ่า นั่นแหละเพราะนั้นจะมาทราบชัดรู้ชัดแทงตลอดปฏิจจสมุปบาท เห็นไหม อย่างอย่างเรื่องของรู้ชัดเนี่ยพระองค์ก็ให้แทงตลอดในปฏิจจสมุปบาท เห็นไหม จะเข้าไปสู่ สภาวะที่เป็น ปัญญาได้เมื่อท่านรู้ชัด เพราะนั้นรู้ชัดไม่ใช่เกิดปัญญารู้ชัดต้องไปทำให้รู้แจ้ง
เจ้าค่ะ
เมื่อรู้แจ้งแล้วมาทราบชัดถึงจะเกิดปัญญา
เกิดปัญญา เกิดญาณญาณทัสนะ
อ่า
อย่างงี้ถูก พูดถูกไหมเจ้าคะ?
ใช่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าญาณทัศนะพระองค์ก็ได้ตรัสไว้แล้ว นะครับเป็นเรื่องของธรรมสามประการ นะ
เจ้าค่ะ
นั่นนั่นก็คือความเห็นที่ถูกต้องไงก็คือสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ
เห็นไหมต้องมีสัมมาทิฏฐิแล้วจะมาเกิดสัมมาญาณะถึงจะไปสัมมา
สัมมาญาณะ สัมมาวิมุตติ
เออเขามาเป็นลำดับลำดับลำดับไม่ใช่อยู่ดีๆท่านจะเอาวิมุตติกันอย่างเดียว อายุเป็นพระอรหันต์ ไปวิมุตติกันแล้วอย่างแม้แต่ไปถาม ธรรมพระองค์ตอบไม่ได้เรื่องเลย ตอบไม่ได้เลยหน้าแตกกันหมด เห็นไหมแต่มา ตีโพยตีพายชี้นู่นชี้นี่ว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ อย่างเงี้ย ก็กลายเป็นกล่าวตู่ครับผม นะครับอันนี้ก็นรก นรกอยู่แล้ว
หนึ่งกัป
ครับ
เป็นอันหวังได้
ครับใช่พอนรกแล้วก็ต้องลงไป
กำเนิดเดรัจฉาน
เปรต นะครับกำเนิดในนรกเปรตไป เห็นไหมเพราะนั้นเขาต้องลงเหมือนกันหมดคุณลงนรกคุณก็ต้องลงไป กำเนิดเดรัจฉาน
เดรัจฉาน ลงไปเปรตวิสัย
แล้วก็เปรต เนี่ยเขาเขาต้องไปด้วยเพราะเพราะคุณมีราคะมีโทสะโมหะเขาจะแยกจากองค์ใดองค์หนึ่งไม่ได้บรรลุเขาก็ต้องรู้พร้อมกัน คลายพร้อมๆกัน เอาแล้วโทษมันหนักไม่เท่ากันทำไมเพราะก็อยู่ในดวงจิตของท่านอยู่ในกายสังขารอยู่ในวจีกายของท่านหมด แต่ท่านมีจิตอย่างเดียวท่านไปเกิดได้ไหม
ไม่ได้
ทำอะไรมันไม่ได้ครับต้องอาศัยขันธ์นี่
<chuckles>
ใช่ป่ะเพราะงั้นถ้ามีขันธ์สี่ขันธ์สี่ก็ต้องมี ต้องมีองค์ของเขาไงองค์ประกอบ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ถ่ายรูปไปแต่เป็นรูปทิพย์
เจ้าค่ะ
แต่ว่าเป็นรูปทิพย์ที่ มนุษย์มิสามารถ
มองเห็นได้
มอง แต่จริงๆท่านก็มีรูปที่เป็นรูปทิพย์อยู่ดี
มี เขามีเจ้าค่ะเข้าใจค่ะ
เข้าใจไหม ก็มีอยู่ดีไงเพียงแต่ว่าท่านไม่มี ดินน้ำไฟลม เห็นไหม ไม่มีมหาพุทธรูปสี่
พุทธรูปสี่
นี่ไง จะไปมองว่าเฮ้ยขันธ์สี่ให้ขันธ์มันสี่นะใช่แต่ท่านมีความเป็นทิพย์ มันก็เหมือนขันธ์ห้าไหม
เหมือนทุกประการ
เพียงแต่ท่านไม่มีมหาพุทธรูปสี่
เพียงแต่ว่า ไม่มีมหาพุทธรูปสี่
ใช่และไม่สามารถบรรลุธรรมได้เพราะการบรรลุธรรมต้องอาศัย
เพราะไม่สามารถ กายสังขารวจีสังขาร
มหาพุทธรูปสี่
ครบ
ครบองค์ประกอบ เพราะฉะนั้นท่านมีองค์ประกอบไปครบท่านจะบรรลุธรรมเข้าไปได้ แต่มาแหมขึ้นไปบนสวรรค์แล้วบรรลุไอ้ขี้หมาเอาตรงไหนบรรลุถ้าไม่บรรลุต้องกับความเป็นมนุษย์ เพราะนั้นพระองค์จึงให้ set zero ที่เทวดา set zero ที่เทวดาหมด จบที่เทวดาแล้วเป็นของแถมที่ยังมีเหลือไง
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมแต่แต่ละท่านแต่ละเขามีเหลือของเขาอ่ะ
เหลือก็ลงมาก็มีต้นทุนเยอะหน่อย
ใช่ไหมล่ะ ก็ลงมาก็ต้นทุนได้มากหน่อยกับความเป็นมนุษย์บางคนต้นทุนติดลบก็มี ยากจนคนแค้นง่อยเปี้ยเสียขาตาบอดขาขาด
อันนั้นซีโร่ติดลบ <chuckles>
พิการตั้งแต่กำเนิด อันนั้น set zero ติดลบ ใช่ไหมเพราะมันมีเหตุ ท่านทำกรรมชั่วทำอะไรไว้เยอะแยะท่านจะเอาอะไรแค่ความเป็นมนุษย์ก็ดีแล้ว จะไม่ต้องไปเป็นขอทานถูกตัดแขนตัดขาหรือถูกตัดมาตั้งแต่เริ่มเลยก็ได้ ไปได้หมด นะทำไมคนนี้เขาโอ้โหเหลือ สมบัติเยอะแยะมากมายกินดีอยู่ดีก็เขาตั้งไว้ดีท่านโอ้โหทั้งจี้ทั้งปล้นทั้งฆ่าทั้งโกงมันติดลบอ่ะมันไม่มีอะไรเหลือ
ติดลบ
ใช่ไหมอย่าว่าแต่ว่าท่านเป็นเป็นเทวดาลงท่านไม่ได้เป็นอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าอุ้ยติดลบแล้วติดลบจาก set zero ที่ set zero ที่เทวดานั่นบุญ แต่กรรมเนี่ยมันขึ้นไปบนเทวดาได้ไหม
<chuckles> ได้
ถูกไหมมันขึ้นไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าแม่ set zero ที่เทวดาแล้วฉันมีบุญจะเป็นเทวดา ลงมาอีกไม่ใช่ ก็แกไม่มีบุญพอแกจะขึ้นไปเป็นเทวดาได้ไง
เพราะเทวดาเสวยบุญอย่างเดียว
แกต้องอยู่ที่มนุษย์นี่แหละแต่ติดลบแล้วไงถูกไหม
เจ้าค่ะ
ขึ้นมาจากนรกเดรัจฉานเปรตวิสัยแล้วมีบุญเหลือหน่อยเลยเป็นมนุษย์ แต่ไอ้หน่อยเนี่ยมันอาจจะแขนไม่มีขาไม่มีเพราะวิบากมันเยอะ ใช่ป่ะหรือเป็นโรคหัวใจออกมาเลยปากเบี้ยวมาเลย เข้าใจอย่างตรงนี้
อ๋อ ก็คือถ้าไม่มีบุญนี่ก็อาจจะไม่ได้ไปเสวยเทวดา
เออ
ก็ได้มาเป็นมนุษย์
ไม่ใช่อาจไปไปเทวดาไม่ได้
ไม่ได้ ก็ลงมาเป็นมนุษย์เลยใช่ไหมคะ
ได้แค่มนุษย์ได้แค่มนุษย์แต่มนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์มนุษย์ที่ยากจนใช่
แต่มนุษย์ก็ไม่เต็มร้อย อา
ก็คุณทำเลวระยำมาเยอะแยะ
อืมเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณจะต้องมานรกเดรัจฉานเปรตวิสัยเทวดามนุษย์ไอ้บ้า
<chuckles>
ใช่ไหมเราไม่อธิบายเพิ่มให้ไง
เทวดาอาจจะไม่ได้ก็ได้
แต่วันนี้เราอธิบายเพิ่มให้ใช่ไหม
เจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุ
ก็นี่เป็นการอธิบายเปิดประตูให้เนี่ย ว่า ไม่ใช่ว่าคุณจะขึ้นไปเป็นเทวดาได้นะไอ้พวกเลวทั้งหลาย
เจ้าค่ะเพราะว่า
ขึ้นไม่ได้ก็
มันไม่มีเศษบุญเลย <chuckles>
ไม่มีเศษบุญไม่มีเพราะเศษบุญมันติดลบพอติดลบคุณก็เป็นมนุษย์ที่อาจจะแขนขาดขาตาบอดหัวเบี้ยว หรือมีเศษบุญมาเป็นปุ๊บโอ้โหสมบูรณ์แบบเลยแต่พออายุสิบห้ารถชนตู้ม เหลือขาข้างเดียว ไปทำงานเหลือแขนข้างเดียวนิ้วขาดไปหมดสิบนิ้วอย่างเงี้ย หรือถูกแก๊ง ลักไปตัดแขนตัดขามาเป็นขอทาน เนี่ยมันมีกรรมวิบากมันอยู่ เข้าใจไหมจะต้องไปเป็นเทวดาเป็นไม่ได้แต่คุณทำเลวมาถ้าตั้งเยอะแยะก็ต้องชดใช้สิ่งนี้
เจ้าค่ะ
เข้าใจอย่างอย่างเงี้ย
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ